สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะดิฉันอิสริยากรอินทโชติรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเปิดเผยว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทั้งเจ็ดจังหวัดเหตุการณ์ปกติกองทัพไทยยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นทั้งสิบเอ็ดพื้นที่และวางรั้วลวดหนามอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาอธิปไตยของไทยไม่ให้ใครล่วงล้ำเข้ามาประเทศไทยยังคงยึดมั่นในการรักษาข้อตกลงหยุดยิงหลังเที่ยงคืน ยี่สิบแปด กรกฎาคมคืออยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นและเดินหน้าแก้ปัญหาชายแดนด้วยสันติวิธีขณะเดียวกันรัฐบาลไทยปกป้องอธิปไตยของไทยและจะไม่ยอมให้มีการละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนสำหรับการล้อมรั้วลวดหนามจะไม่มีการรื้อถอนอย่างเด็ดขาดและยืนยันที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาอธิปไตยในเขตแดนของประเทศไทยและดูแลความปลอดภัยของคนไทยในพื้นที่มาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะดอกเตอร์นลินีทวีสินประธานผู้แทนการค้าไทยเปิดเผยว่าตนและนายอัชวานีบาจาดที่ปรึกษาด้านการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศได้พบหารือกับนายกสมาคมการค้าเพชรและพลอยอินเดียในไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาคมโดยในการหารือตนได้เน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นที่จะผลักดันประเทศไทยให้ก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางการค้าเพชรพลอยและเครื่องประดับของโลกผ่านการส่งเสริมการค้าอีคอมเมิร์ซการพัฒนาทักษะแรงงานการปรับปรุงกฎระเบียบทางการค้าและการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ผ่านความร่วมมือไทยอินเดียและกิจกรรมด้านวัฒนธรรมเพื่อสร้างความแข็งแกร่งและความยั่งยืนให้เศรษฐกิจไทยในระยะยาวโดยเฉพาะการพัฒนาอุตสาหกรรมพลอยหรืออัญมณีซึ่งกำลังเป็นที่นิยมและมีศักยภาพสูงในตลาดอินเดียควบคู่ไปกับการยกระดับทักษะแรงงานไทยด้านงานฝีมือที่ได้รับการยอมรับในเวทีสากลว่าเป็นจุดแข็งในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับไทยโดยไทย จีน และอินเดียเป็นสามประเทศผู้ผลิตพลอยและอัญมณีสำคัญของโลกประธานผู้แทนการค้าไทยเปิดเผยเพิ่มเติมว่าตนและนายกสมาคมการค้าเพชรและพลอยอินเดียไทยยังได้หารือถึงแนวทางการสนับสนุนของ ไอ ที ดี ซี เอ ต่อการจัดงาน Amazing Thailand Festival สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะการจัดแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับและการจัดแสดงต่างๆทั้งนี้ ไอ ที ดี ซี เอ ก่อตั้งในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้า ในฐานะสมาคมการค้าหลักของผู้ประกอบการเพชร พลอยสี และเครื่องประดับ ไทยอินเดียในประเทศไทย ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า สองร้อยหกสิบ ราย ครอบคลุมทั้งผู้ประกอบการ และบริษัทผู้ให้บริการในอุตสาหกรรม โดย ไอ ที ดี ซี เอ มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการผลักดันอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกสำคัญของไทย ตลอดจนสนับสนุนการผลักดันการเจรจาความตกลงการค้าเสรีไทยอินเดีย และเอเชียอินเดีย เอฟ ที เอ ซึ่งมีส่วนช่วยให้การค้าอัญมณีและเครื่องประดับเติบโตอย่างต่อเนื่อง และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยบนเวทีโลก และมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ นางสาวศศิกานต์ วัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลมีนโยบายขับเคลื่อน ซอฟต์พาวเวอร์ อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยสู่ระดับนานาชาติ ส่งเสริมสนับสนุนผ้าไทยเพื่อให้ประชาชนและชุมชน มีอาชีพ มีรายได้ ส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา รัฐบาลได้ดำเนินโครงการ พร้อมสนับสนุนส่งเสริมการใส่ผ้าไทยมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสอดคล้องกับพระดำรัสสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลี นารีรัตนราชกัญญา ความว่า ขอเชิญสตรีไทยทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ น้องๆ แอล จี บี ที คิว พี่ๆ แอล จี บี ที คิว ทุกท่าน ที่มีจิตใจเป็นหญิง ทุกท่านอยู่ในวงการแฟชั่นและไม่แฟชั่น คนไทยทุกอายุทุกท่านเลย ก็อยากเชิญชวนให้ใส่ชุดไทยทั้ง แปด แบบ อย่างภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ใส่ให้มีความเข้าใจ ใส่ให้คนทั่วโลกรู้ว่าเรามาจากประเทศไทย แล้วเราใส่อย่างถูกต้องตามหลักที่ทรงพระราชทานและออกแบบ คัตติ้งถูก ทุกอย่างถูกต้อง ส่วนเรื่องสีเรื่องการทอก็แล้วแต่ทุกคนจะสรรหา ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบเจ็ด พรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรม เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาไทย คณะออกแบบแฟชั่นสิ่งทอ จากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศ ได้ออกแบบและตัดเย็บชุดผ้าไหมให้กับทูตานุทูต และนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และประสบการณ์ด้านแฟชั่นระดับนานาชาติ และยังเป็นการขยายความร่วมมือ ผ่านเส้นทางทางการทูต ชูผ้าไหมซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่ระดับโลก รัฐบาลขอเชิญชวนทุกภาคส่วน ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ให้ใช้และสวมใส่ชุดผ้าไทยเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง นอกจากจะสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของคนไทยแล้ว ยังเป็นการสนับสนุนการสร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ กับผู้ประกอบการในชุมชน อันเป็นกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ให้มีความมั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้ และเกิดการหมุนเวียนในห่วงโซ่ทางเศรษฐกิจระดับประเทศต่อไป และมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ นายสุรพงษ์ปิยโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า ขณะนี้ทางบริษัท เอส อาร์ ที Assets จำกัด หรือ เอส อาร์ ที เอ รายงานความคืบหน้าด้านการดำเนินโครงการบ้านเพื่อคนไทย ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ว่า ขณะนี้ เอส อาร์ ที เอ มีแผนที่จะเปิดให้ประชาชนทั่วไป ลงทะเบียนจองสิทธิ์โครงการบ้านเพื่อคนไทย จังหวัดเชียงใหม่ นำร่องเพิ่มเติมในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากมีประชาชนทั่วไปแสดงความสนใจในการจองสิทธิ์ และผ่านการประเมินสินเชื่อขั้นต้น ในโครงการนำร่องระยะที่ หนึ่ง จำนวน สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบ คน ซึ่งมากกว่าจำนวนบ้านเดี่ยวที่มีอยู่เพียง สามสิบสี่ หลัง ดังนั้นเพื่อสอดรับกับความต้องการของประชาชน เอส อาร์ ที เอ จึงดำเนินการเปิดตัวโครงการบ้านเพื่อคนไทย จังหวัดเชียงใหม่ เพิ่มเติมจากโครงการนำร่องระยะที่ หนึ่ง ที่เป็นรูปแบบบ้านเดี่ยว ซึ่งดำเนินการก่อสร้างบนขนาดที่ดิน เจ็ดจุดเก้าเจ็ด ไร่ สำหรับโครงการบ้านเพื่อคนไทย จังหวัดเชียงใหม่ นำร่องเพิ่มเติม จะเป็นในรูปแบบคอนโดมิเนียม ดำเนินการก่อสร้างบนที่ดินขนาด สามจุดห้า ไร่ เป็นรูปแบบคอนโดมิเนียม แปด ชั้น จำนวน สอง อาคาร รวม สองร้อยห้าสิบ ยูนิต โดยมีห้อง สอง ขนาด ได้แก่ห้อง สามสิบ ตารางเมตร และห้อง สี่สิบห้า ตารางเมตร คาดว่าผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ สี่พัน บาทต่อเดือน ขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่ห้อง สำหรับประชาชนทั่วไปที่ยังไม่ได้จองสิทธิ์ในโครงการ สามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 บ้านเพื่อคนไทย ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเวลาเที่ยงคืน รวมระยะเวลา เจ็ด วัน ทั้งนี้โครงการบ้านเพื่อคนไทยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ มีทำเลที่ตั้งอยู่บริเวณถนนเลียบทางรถไฟ ใกล้สถานีรถไฟเชียงใหม่ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และสามารถเปิดให้เข้าอยู่ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สิบ เป็นการนำที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยมาดำเนินโครงการเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนชาวไทยตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กลุ่มคนเริ่มต้นทำงาน First Jobber และผู้มีรายได้ปานกลางให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองในราคาที่เข้าถึงได้ในทำเลที่เดินทางสะดวกใกล้ระบบขนส่งสาธารณะสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันลดค่าใช้จ่ายด้านที่อยู่อาศัยและค่าเดินทางของประชาชนรวมถึงส่งเสริมการเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะทางราง และสำหรับข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะสำนักงานตรวจการแผ่นดินชี้แจงขั้นตอนการประเมินหลังคว้าคะแนนอันดับที่หนึ่งประเภทหน่วยงานขององค์กรอิสระที่โปร่งใสสูงสุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ใช้ในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการทุจริตด้วยวิธีการส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐมีการดำเนินงานป้องกันการทุจริตโดยเป็นการดำเนินงานคู่ขนานกันไปกับมิติด้านการปราบปรามการทุจริตและมิติด้านการเสริมสร้างทัศนคติค่านิยมในความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อให้การแก้ไขปัญหาการทุจริตในสังคมไทยเกิดผลสัมฤทธิ์และเกิดความมั่นคงที่ยั่งยืนโดยการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐเป็นเครื่องมือที่มีการเก็บข้อมูลอย่างรอบด้านและหลากหลายมิติกำหนดระเบียบวิธีการประเมินผลที่เป็นไปตามหลักการทางสถิติและทางวิชาการเพื่อให้ผลการประเมินสามารถสะท้อนถึงสุขภาวะขององค์กรในด้านคุณธรรมและความโปร่งใสได้อย่างแท้จริงสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเข้าร่วมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในการประเมินนั้นมีการเก็บข้อมูลสามส่วนดังนี้ หนึ่ง แบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในประกอบด้วย ห้า ตัวชี้วัดได้แก่ หนึ่ง การปฏิบัติหน้าที่ สอง การใช้งบประมาณ สาม การใช้อำนาจ สี่ การใช้ทรัพย์สินของราชการ และ ห้า การแก้ไขปัญหาการทุจริต รวม สิบห้า ข้อคำถามโดยเป็นการเชิญชวนบุคลากรของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่ปฏิบัติงานมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี เข้าตอบแบบสอบถามที่อินเทอร์เน็ตของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ราย โดยมีผู้เข้าตอบจำนวน หกร้อยเก้าสิบสาม ราย สอง แบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก ประกอบด้วย สาม ตัวชี้วัด ได้แก่ หนึ่ง คุณภาพการดำเนินงาน สอง ประสิทธิภาพการสื่อสาร และ สาม การปรับปรุงระบบการทำงาน รวม เก้า ข้อคำถาม โดยแบ่งออกเป็น สอง ส่วน สองจุดหนึ่ง แบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก ส่วนที่หนึ่ง สำนักงานการตรวจแผ่นดิน เป็นผู้เชิญชวนให้หน่วยรับตรวจ สื่อมวลชน คู่สัญญาการจัดซื้อจัดจ้างกับสตง.
เข้าตอบแบบสอบถามที่หน้าเว็บไซต์สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจำนวนไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ราย โดยมีผู้เข้าตอบจำนวน ห้าร้อยหนึ่ง ราย สองจุดสอง แบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก ส่วนที่สอง ผู้ประเมิน สำนักงานปปช.เป็นผู้ดำเนินการจัดเก็บเอง ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ราย โดยเข้าจัดเก็บในวันที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน จัดประชุมให้กับหน่วยรับตรวจ จำนวน หกสิบ ราย และผู้ประเมินจัดเก็บเพิ่มเติมจากกลุ่มเป้าหมายจำนวน ยี่สิบแปด ราย รวมมีผู้เข้าตอบ แปดสิบแปด ราย และ สาม แบบวัดการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ ประกอบด้วย สอง ตัวชี้วัด ได้แก่ หนึ่ง การเปิดเผยข้อมูล สอง การป้องกันการทุจริต รวม ยี่สิบแปด ข้อคำถาม แบบวัดการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ เป็นแบบวัดที่ให้ผู้ตอบแสดงหลักฐานว่ามีการเปิดเผยข้อมูลตามที่กำหนดต่อสาธารณชน ผ่านการระบุ ยู อาร์ แอล ที่เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ของหน่วยงานลงในระบบ ไอ ที เอ เอส ซึ่งคณะทำงานเตรียมความพร้อมการเข้าร่วมโครงการ ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการเปิดเผยข้อมูลตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด โดยเผยแพร่ที่เว็บไซต์สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ทั้ง ยี่สิบแปด ข้อคำถาม ทั้งนี้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน มีผลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ เก้าสิบสี่จุดหกสี่ คะแนน โดยคะแนนเป็นอันดับที่หนึ่ง ประเภทหน่วยงานขององค์กรอิสระ โดยมีผลการประเมินที่ได้คะแนนต่ำกว่า แปดสิบห้า คะแนนอยู่หนึ่งตัวชี้วัด ได้แก่ ตัวชี้วัดการปรับปรุงการทำงาน ได้ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด คะแนน โดยเป็นตัวชี้วัดของแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก ซึ่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะต้องนำมาพัฒนาและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน ในรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังทุกท่านต้องการฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ สำหรับวันนี้ ดิฉัน อิสริยากรอินทโชติ และทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธาน จะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งป ณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา พวกเราต่างคนพร้อมใจน้อมถวายพระพรให้พระองค์ ทรงพระเจริญ
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา